โอเคเรา กัด ตังในบัญชีเราเรียบร้อยแล้ว ผมกดตลอดไลฟ์ขอบคุณครับผม stream นี้ต้อง ต้องได้อะไรดีๆบ้างอะ ตังออกจากบัญชีไปแล้วไปอุราระก่อนสักสองแพ็คแล้วกัน เติมไวจัด ใช่บัญชีผูกไว้อยู่แล้ว ต้องเปิดแพ็คนี้ก่อนให้ให้แพ็คลาบิดมัน ลาบิลีนมันเปิดออกมาเปิดทีละหนึ่งแล้วกัน ผมไม่ค่อยศรัทธากับการเปิดสิบกับ YuGiOh เท่าไหร่ อัดหน้าจอแล้วใช่ไหมจะได้ทำไฮไลท์ โอเค ปิดซาวก่อน ลาบิลีนยังไม่ยังไม่เปิดบล็อกอีกโหย จริงๆคราฟ เอส อาร์ ใบหนึ่งแล้วเราก็ไปเปิดบล็อกลาบิลีนได้แต่ว่า ผมอยากหาเวลาลาด้วยพอดี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยู อาร์ โอ้ยช็อตนานขนาดนี้ไม่ ยู อาร์ อีกเหรอ แพ็คเกลือพี่ไอเหม่ง ใช่ใช่เราเราขาดน้องตุ๊บเหม่งอีก ใบหนึ่ง ไม่ดิขาดสองใบแต่ว่าต้องการแค่ใบเดียว ปุ๊บปุ๊บ โอ้ คือ เอส อาร์ มันก็มาทุกซองอะแต่ มาไม่มาเลย น้อง เออนี่ไงยู ยู อาร์ มาแล้ว ฉีกซองก็ต้องฉีกทีละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตบอยู่ตรงนั้น โอ้ ไม่ช็อตฟอยให้ด้วยนะ บาลอนเนตอีกแล้ว เดี๋ยวไปย่อยบาลอนเนตทิ้ง ได้ใบเดียวเท่านั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บอ่า ปึ๊บเมง ปึ๊บเมง ปึ๊บเมงอยู่ไหนอืม เอาเค็มๆ จะพันแล้วนะ ยู อาร์ ใบเดียวเหรอเอาจริงดิ มันควรอย่างน้อยเราควรจะได้ ยู อาร์ สักสามใบ โอ้ย แล้วไม่ปลดซองให้ด้วยนะ ปึ๊บ อืมขาวแบบนี้เกลือแน่เลยนั่นไง มีมีมีค้างด้วยนะเสียงอ่ะ โอ้ยกาชา โอ้ อยู่อะ อืม มันออกแต่ใบเนี้ย มันใช่เหรอวะ สามพันจะหมดแล้วในเวลาอันสั้น สามตัวช็อตโฮป อืมไม่มีช็อตไม่มีอะไรเลย โอ้โห โอ้โห เท่แล้ว โอ้ โอ้ เครียดเกิน โอ้ ทำใจแป๊บหนึ่ง สามพันเราจะไม่ได้เด็กเล่นจริงๆเหรอเนี่ย ปึ๊บ โอ้ เครียดเกิน วะวะ ดูอาออกดิวะ โอ้อีกแล้วไอ้ซอมบี้นี่อีกแล้ว แล้วมันออกอยู่สองใบอ่ะ ปึ๊บอืม ไปเลย ไปไปดี เรบีด เออโหปู่มา ถ้าไปลุงลุง ลุงโอ้โห การทิ้งแพงกว่านี้ดูครับพี่ ใช่เดี๋ยวแล้วอ๋อเดี๋ยวแล้วมันแล้วมันช็อตช็อตอะไรของมัน <laughs> ลาบิดไม่โผล่ ลาล่าก็ไม่ออก ยูอาร์นะ โหมาแล้วช็อตลุงไป ไม่ช็อตลุงด้วย ทุเรศ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกลือจริง เอาลาล่าอีกใบดิ ดูอาไม่ออกเลยเหรอ จริงจังปะเนี่ย เปิดไหนก็เกลือเหมือนกันถ้าถ้าถ้าสภาพแบบเนี้ย ถ้าเราไปครับแรบิทออกมา กินข้าวมาแต่แรกก็ ปึ้งโอ้โหไม่มีของที่ใช้เลย <laughs> เกลือยับยับอ่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะเปิดบล็อกอุระระเอาอุระระต่อเหรอ ก็ไม่ควร เราอยากได้เราอยากทำ deck Rabbit เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดการ์ด deck Rabbit เลย แต่ถ้ากดสิบก็เดี๋ยวเกลืออีก แต่กดทีละหนึ่งเมื่อกี้ก็ก็เห็นถึงความเกลือแล้ว เพราะฉะนั้นไปสิบเลยแล้วกันอือมี ยู อาร์ ซองเดียว โอ้โห ทุเรศสัตว์ ทุเรศสัตว์โอ้โห ไม่น่าได้ทำเด็กเสร็จวันนี้ ไปแล้วหกร้อยบาท ยังไม่เห็นโครงเด็กเลย อ่า มัน ยู อาร์ หรือเปล่า ไปนะใช้ใบเดียว อืม ไอ้นี่อีกแล้วฟอยด้วย รอบนี้มาเป็นฟอยด้วย ราชาเกลือ ใช่ เกลือแบบจุกๆ จุกๆ เจ็บๆ ว้า โอ้โอ้โอ้ฟอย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 ลาบิด ฟอยที่ไม่ได้ใช้ แล้วเรารอดูนะไอ้ ยู อาร์ สองนั่นน่ะ มันจะไม่ใช่ลาบิด หาเรื่องเกลือใส่ตัวสุด อือ อือ เซตกับดักของแรบิด ไม่มีอะไรเอ้ย ดารุมะก็ยังไม่ได้ การ์ด การ์ดใช้งานยังขาดเต็มหมด โอ้โหย แต่ซองแล้ว ยู อาร์ ใบเดียวจริงแปะ จริงจังวะเนี่ย ทุเรศเกิน ซองที่เก้า ยู อาร์ สามใบ ปึ๊บ อืม ไม่ใช่ลาบิดด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยู อาร์ ปลอบใจ แปะ กับดัก เออ ลาบิด เออ ทุเรศอยู่นะ อันตัวพี่นั้นเกิดเกลือ ใช่ เกลือแบบทุเรศมาก รับไม่ได้เลยครับผม ได้เกือบสามร้อยเพิ่มเรียบร้อย จัดต่อ บล็อกแรบิทเนี่ย ต้องเอาให้ครบ เอาอูราระก่อนสักสักพันหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ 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 โอ้ยูอาร์เฮ้ยยูอาร์ ไปเดียวปะนะไปเดียว คือบล็อกนี้มันมีลาบิดเหมือนกัน ก็ลุ้นเอาได้ลุ้นได้อยู่แต่มั้ง สองแรกก็ ถึกแล้ว โอ้ no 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 แบบนี้ไม่ดี โอ้ย เออ โดนแน่นๆ จุกๆเลย โอ้ย ลุง ลุง ทำไมผมรู้สึกว่าเปิดทีละซองมันดูมันดู สบายจิตสบายใจกว่า อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตุ้ม ฮะเฮ้ยสอง ยู อาร์ ว่ะ ลาลาต้องมาแล้วใบหนึ่ง อืมไม่ใช่ โอ้โห ทุเรศสุด ใบหนึ่งย่อยไม่ได้ใบหนึ่งย่อยได้อยู่ โทรศัพท์ร้องไม่หยุดเลยตอนนี้ โอ้ย โอ้ย ทางนี้ อุลาลาเถอะนะ ใจเอ๋ตัวเอง ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่ใช่อุลาลา เอ็กโซซิต ที่สุดเลยเว้ยแก ทุเรศที่สุดเลยเว้ย โอ้ไม่ไม่เปิดแล้วทางนั้นเปิดไปก็จะไม่ได้เล่น กับแพ็คแรบิดดีกว่า แรบลี โอ้ แพ็คเวน เมื่อกี้ พึบพึบสอง ยู อาร์ รอบนี้สาม โอ้โห เกลือแน่เลย มาซื้อเด็กแรบบิทตอนเนี้ย เอ้ยมาซื้อลาบิทตอนนี้ไปสองพันแล้ว ที่เติมเติมไปเนี่ย เออ หนึ่ง ยู อาร์ เหรอ มีไส้ในหน่อยเหอะ ขอไส้ในหน่อยสิ อืมช็อตเป็นฟอยล์รุ้งซะด้วย <laughs> จะมี ยู อาร์ ใบเดียวในซองนั่นจริงเหรอ เออช็อตขึ้นมาทองช็อตขึ้นมาอีกดอกหนึ่งเป็นลุง ลุงดิ เออ นั่นแหละ เออ อีกแล้ว อีกแล้วไอ้ใบนี้ มันไม่ได้ใช้นิ้ว โมปุช็อตลุง โอ้ช็อตลุงไม่มา ยู อาร์ หายไปไหนเด็กใช้ ยู อาร์ เป็นสิบ เปิดออกแค่ใบสองใบ เออช็อตขึ้นมาอีกช็อตขึ้นมา ขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเป็นลุงเป็นลุง เป็นลุงดิวะ เออแล้วมันช็อตอะไรของมันเมื่อกี้ ว่าจะปวด ตอนสุดท้ายแล้ว ยู อาร์ ใบเดียวจริงจัง หาใบได้ไหมอือหือ ยู อาร์ แบบไม่ไม่เห็นด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โห ที่สุดเลย ที่สุดเลยเว้ยแก เปิดทีละหนึ่งดีกว่า เดท เดท <coughs> จริง โอ้ย ปกติเพชรเติมมันควรจะเปิดได้ดีไม่ใช่เหรอวะ มาสู่ไหนนี่เกมนี้ ปึ๊บเออเกลือไปอีกหนึ่งดอกทวน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกลือไปอีกเฮ้ยแจ็คลุง ลุงผิดไปแล้ว เออเกลือเน้นๆ ไม่ได้เล่นหรอกดูทรงแล้ว เอส อาร์ อีกแล้ว ยู อาร์ อยู่ไหนอ่ะ ลืมใส่ ยู อาร์ มาหรือเปล่าเนี่ย Sometime hello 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 sometime ครับผม ยูอาร์ ยูอาร์ เออช็อตไป จุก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  ยูอาร์ ยูอาร์ ออกสักทีเถอะได้โปรดเออนั่นแหละ ยู อาร์ เป็นลาบิดนะขอลาบิดอ่าช็อตไหม ไม่มีการช็อตใดๆ ไม่ฟอยด้วย ไปช็อตแต่ เอส อาร์ เออ ยู อาร์ มาแล้ว ฮะ อะแต่มันแช่แย่ อิว ปึ๊บ อ่า อ่าฮะ เรือเน้นๆ เรียบร้อย กับดักไม่ออกเลย <laughs> ไม่ต้องลงต้องเล่นแล้ว กับดักไม่ออกเลย จะเล่นไงวะเนี่ย แล้วดูแล้วดูที่เปิดที่ที่มันให้มานะ แต่ละใบที่มันให้มานี่แบบ สุดตีนจริง
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน